สวัสดีครับ สวัสดีกันช่วงบ่ายๆนะครับผม คลิปนี้ จะทำมาเพื่อเป็นแนวทางไทยปิดเย็นนะครับผม จากช่องอาร์ตนิเคอิขั้นเทพนะครับ แนวทางไทยปิดเย็นนะครับ ไทยปิดเย็น ไทยปิดเย็นเด่นสองนะครับ เด่นสองเด่นสอง เจ็ดนะครับ ฝันสองนะครับ ฝันสองจอสองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้าสองเจ็ดนะครับ กันนะครับ สี่ห้านะครับ หลักร้อยใส่เจ็ดนะครับ หลักร้อยใส่เจ็ด หลักร้อยใส่เจ็ดนะครับ ไทยปิดเย็นปิดประมาณหกโมงสี่สิบนะครับ ไทยปิดเย็น ปิดประมาณหกโมงสี่สิบนะครับ ท่านใดที่ชอบเล่นไทยปิดเย็น ไทยเย็นนะครับ บางครั้งมีไทยค้างนะครับผม ถ้าสังเกตดูบางครั้งเด่นผมจะไปค้าง ถ้าท่านใดมีแนวทางหรือมีช่องทางการแทงก่อนก็ จิ้มค้างไว้ก่อนครับ กันไว้สักตัวละบาทครับ ถ้ามาค้างแล้ว ไทยเย็นไม่ต้องเล่นแล้วครับ เพราะว่าส่วนมากถ้าเลขผมไปค้างแล้วเย็นปิดเย็นมาหายหมด หรือถ้าท่านใดไม่มีแนวทางแทงไทยค้าง ก็ไม่เป็นไรครับ ไปลุ้นไทยเย็นเลย ไปลุ้นไทยเย็นเลยนะครับ หุ้นไทยผมจะบอกก่อนเป็นหุ้นที่แปลกมากครับ หุ้นไทยเป็นหุ้นที่แปลกมีการดีดก่อนจะปิดเนี่ย สองถึงสาม ครั้งจากที่เคยเคยดูมาด้วยตาตัวเองนะครับ บางครั้งก็ปิดเร็ว บางครั้งก็ปิดช้า จึงแนะนำคนที่เล่นไทยเย็นเลย ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ไทยเย็นเป็นหุ้นอะไรที่แปลกประหลาดมาก แต่ถ้าใดชอบเล่นเพราะวันนึงไทยเย็นมีห้ารอบเอ้ยหุ้นไทยมีห้ารอบนะครับ ไทยเช้า ไทยเที่ยง ไทยบ่าย ไทยค้าง ไทยเย็น มีตั้งห้ารอบ ก็เลยทำให้มีทำให้คนชอบเล่นมาก แต่หลังๆมาคนจะเปลี่ยนไปเล่นฮานอยเยอะมาก ฮานอยลาวเนี่ยเยอะมาก ผมก็แปลกใจเหมือนกัน ผม ผมวางส่วนมากผมชอบวางแต่หุ้น พอมาเจอฮานอยกับลาวนี่โอ้โห เอฟ ซี เยอะมาก ผมก็เลยพยายามจะหาสูตรที่มันมาพวก มาพวกฮานอยให้ได้ ยังไงก็ขอให้รวยไทยปิดเย็นนะครับผมสองนะครับ ขารูดขาวิ่งจัดสองนะครับ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด นะครับผม การสี่ ห้าครับ หลักร้อยใส่เจ็ดนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แนวทางการวางหุ้นรอบโลกนะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่อง อาร์ตนิเคอิขั้นเทพครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้รวยไทยเย็นครับ